ผมมีนิสัยที่ไม่ชอบการทำอะไรลัด ถ้าเป็นไปได้นะ every bit of the way เลย อะไรก็แล้วแต่อยากจะเรียนให้เต็มที่ไปเลย มันมีหลักสูตรของคอมพิวเตอร์ ก็เลยสมัครวิชานี้เลย พอมาเรียนแล้วรุ่นน้องหรือว่ารุ่นหลานเขาช่วยเหลือดูแลอย่างดีก็จะไปไหนแทบจะอุ้มไป เข้ามาเรียนแล้วโอ้ยครูอาจารย์ที่สอนที่นี่ว้าย
Why?
ก็เกร็งๆนิดหน่อยที่เขาเข้ามาเพราะว่าเขาอายุมากกว่า คือคนเราค่ะมีสิทธิเท่าเทียมกันมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้สิทธิ์ที่จะใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่ะถึงแม้ว่าเขาจะอายุมากกว่าแต่เราก็ยังพูดคุยกันได้ค่ะสอนงานอะไรกันได้ค่ะ
ที่มีแย่หน่อยก็คือเขาหัวเราะเอ้ย เรียนอะไรแต่ตอนนี้รุ่นมึงจะไปทำอะไรเนี่ยแต่ไม่มีใครเขากล้าพูดสายตานี่มันบอกแต่เดี๋ยวนี้ก็หายแล้วเพราะเอ๊ะไปได้ทุกวันเหมือนกันนะอย่างเงี้ยเขาก็เห็นอย่างน้องหรือญาติพี่น้องเนี่ย
เออ อ๋อ
เขาไม่สนใจพี่อยู่จะทำอะไรทำไปเลย ยังไงอยู่ก็ต้องตาย อยู่แล้วเพียงแต่ว่าช้าหรือเร็วเพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรให้มีมานะอยากจะเดินขอให้เดินอยากจะลุกขอให้ลุกอยากจะกินอะไรกินมันเลยทำมันเลยทำทุกอย่างที่อยู่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น โชคดีลูก